เรื่องการขยายเวลาเปิดสถานบันเทิงถูกนำมาชูโรงอีกครั้งเพื่อเป็นธงนำสำหรับการกระตุ้นการท่องเที่ยวแต่ในงานภาครัฐยังไม่สามารถควบคุมการเกิดอุบัติเหตุที่มีสาเหตุมาจากการดื่มแล้วขับได้อย่างมีประสิทธิภาพ ข่าวลึกปมลับกลับมาพบกับคุณผู้ชม วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่อง ขยายเวลาเปิดผับบาร์ศีลธรรมธุรกิจเศรษฐกิจ เส้นขนานที่ยากบรรจบ รัฐบาลนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีคลัง กำลังอยู่ในช่วงของการเดินหน้าทำทุกทางเพื่อให้เกิดการกระตุ้นเศรษฐกิจ ภายหลังสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติคาดการ จี ดี พี ของประเทศปีนี้ จะโตประมาณ สองจุดห้า ถึง สามเปอร์เซ็นต์ จากเดิมที่ตั้งเป้าไว้ที่ สามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมีสาเหตุมาจากหลายปัจจัย โดยเฉพาะการส่งออกที่มีแนวโน้มติดลบต่อเนื่อง ด้วยเหตุนี้เองทำให้รัฐบาลต้องพยายามกระตุ้นให้เกิดการบริโภคภายในประเทศเพิ่มขึ้น แนวคิดเรื่องการขยายเวลาเปิดสถานบันเทิงจนถึงเวลา สี่นาฬิกาหรือตีสี่ จึงถูกนำมาชูโรงอีกครั้ง เพื่อเป็นธงนำสำหรับการกระตุ้นการท่องเที่ยวเพื่อเพิ่มเม็ดเงินให้กับระบบเศรษฐกิจ โดยแนวคิดนี้ รัฐบาลที่ผ่านมามีความพยายามจะดำเนินนโยบายนี้มาแล้วเมื่อปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นำร่องใน แปด จังหวัดท่องเที่ยว แต่เรื่องก็ถูกพับไป เนื่องจากเป็นช่วงปลายสมัยของรัฐบาล พอล่วงเลยมาจนถึงการเลือกตั้งและมีรัฐบาลชุดใหม่ ประจวบเหมาะกับสถานการณ์ทางเศรษฐกิจของประเทศ ที่มีความจำเป็นต้องพึ่งพาเม็ดเงินจากภาคการท่องเที่ยว ทำให้นายเศรษฐาต้องออกมาผลักดันเรื่องนี้ด้วยตัวเอง ความตั้งใจของรัฐบาลนั้น ต้องการให้สถานบันเทิงที่มักลักลอบเปิดเกินเวลา กลับมาดำเนินธุรกิจภายใต้กฎหมายกำหนด เพราะการไปไล่กวดขันตามควบคุมในทุกที่นั้นเป็นเรื่องที่เกินกำลังของเจ้าหน้าที่ จึงคิดว่าควรกำหนดแนวทางและพื้นที่ให้ชัดเจนหรือโซนนิ่งเพื่อให้ง่ายต่อการควบคุม ซึ่งถ้าทำได้เช่นนั้น นอกจากจะทำให้ง่ายต่อการควบคุมแล้ว ยังเปิดโอกาสในการทำธุรกิจเพื่อสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจ ที่จะเป็นปัจจัยส่งเสริมให้ประเทศไทยเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญอีกด้วย จากแนวคิดของรัฐบาล หน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องก็เริ่มออกมาพร้อมรับไปดำเนินการตามแนวทาง อย่างสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ในฐานะหน่วยงานฝ่ายความมั่นคง รวมไปถึงกรุงเทพมหานคร โดยนายชัชชาติสิทธิพันธ์ ผู้ว่าราชการกรุงเทพ ยืนยันพร้อมทำตามนโยบายรัฐบาล ซึ่งเป็นไปตามแนวทางที่ได้หารือกับคณะกรรมการยุทธศาสตร์ซอฟต์พาวเวอร์แห่งชาติก่อนหน้านี้ ภายใต้การกำหนดมาตรการควบคุมป้องกัน ไม่ให้เยาวชนที่อายุยังไม่ถึงเกณฑ์ตามที่กฎหมายกำหนด เข้าไปเกี่ยวข้องกับสถานบันเทิง เบื้องต้น รัฐบาลเล็งนำร่องเฉพาะในพื้นที่ที่เป็นที่ตั้งของสถานบันเทิงในพื้นที่เป้าหมายหลายแห่ง เช่นกรุงเทพ กระบี่ พังงา เกาะสมุย พัทยา หัวหิน เชียงใหม่ และกรุงเทพมหานคร โดยเป็นหน้าที่ของกระทรวงมหาดไทยในการสำรวจความพร้อมและการกำหนดมาตรการรองรับ เพื่อควบคุมการประกอบธุรกิจในพื้นที่ที่ได้รับการขยายเวลาเปิดให้บริการ แนวคิดของรัฐบาลในเรื่องนี้มีหลายฝ่ายออกมาสนับสนุน ไม่เว้นแม้แต่ฝ่ายตรงข้ามอย่างพรรคก้าวไกล โดยนายชัยธวัฒน์ตุลาธน หัวหน้าพรรคก้าวไกล แสดงความคิดเห็นว่า จะเป็นการช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจ เพียงแต่รัฐบาลต้องมีแนวทางป้องกัน ไม่ให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องแสวงหาประโยชน์โดยมิชอบจากผู้ประกอบการ อย่างไรก็ตาม ท่ามกลางเสียงสนับสนุนรัฐบาลจากภาคเอกชนหรือฝ่ายการเมืองนั้น แต่ในภาคของประชาสังคม ยังคงเรียกร้องให้รัฐบาลพิจารณาเรื่องนี้ด้วยความรอบคอบ ซึ่งเมื่อไม่นานมานี้ เครือข่ายภาคประชาชน ทั้งเครือข่ายเหยื่อเมาแล้วขับ เครือข่ายผู้ได้รับผลกระทบจากเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ยื่นหนังสือถึงนายกรัฐมนตรี โดยให้เหตุผลการขยายเวลาเปิดให้บริการของสถานบันเทิง จะเป็นการส่งเสริมอบายมุขและเพิ่มพื้นที่เสี่ยงให้กับประชาชน หรือแม้แต่นักท่องเที่ยวมากขึ้น ประกอบกับที่ผ่านมา หน่วยงานภาครัฐยังไม่สามารถควบคุมการเกิดอุบัติเหตุ ที่มีสาเหตุมาจากการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์แล้วขับได้อย่างมีประสิทธิภาพ ดังนั้น นโยบายนี้ของรัฐบาลอาจทำให้ได้ไม่คุ้มเสีย มาถึงจุดนี้ คงต้องรอดูว่า รัฐบาลและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง จะมีวิธีโน้มน้าวให้ฝ่ายที่ไม่เห็นด้วย มีท่าทีอ่อนลงอย่างไร เพราะมิเช่นนั้นแล้ว เรื่องนี้อาจเป็นข้อพิพาทที่ต้องไปชี้ขาดกันที่องค์กรอิสระ อย่างผู้ตรวจการแผ่นดิน หรือไปจนถึงศาลปกครองก็เป็นได้ ข่าวลึกปมลับ จะกลับมาพบกับคุณผู้ชมอีกครั้ง ทาง Facebook YouTube News One เว็บไซต์ เอ็ม จี อาร์ และ Sondhi App วันนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับ